ค่ะ มาพบกับ JK โน นะคะ วันนี้เราพามาชมกับบ้านเดี่ยว สอง ชั้นค่ะ พร้อมที่ดินขนาดกว้างขวาง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ตารางวาเลยค่ะทุกท่าน สี่ ห้องนอน สาม ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องครัว และสามารถจอดรถได้หลายคันนะคะ จอดได้แบบจุใจเลยค่ะ พื้นที่กว้างมาก ปลูกสวน ปลูกต้นไม้ ไม้ดอก ไม้ประดับได้เพียบเลยทีเดียวค่ะ ในราคา สามล้านห้าแสนบาทนะคะ บ้านเดี่ยว สอง ชั้น หนึ่ง หลัง เนื้อที่เยอะๆค่ะ อยู่ใกล้สถานีรถไฟจิระ วัดศาลาเย็น โรงเรียนปัญจดารา อยู่ในอำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมาค่ะ พื้นที่ใช้สอยภายในบ้านจุใจเลยนะคะทุกท่าน กว้างขวางพร้อมเข้าอยู่ค่ะ ตกแต่งไว้อย่างสวยงามเลยนะคะ พร้อมหิ้วกระเป๋าเข้าไปอยู่ได้ในทันทีค่ะ ท่านใดสนใจบ้านและที่ดินแปลงนี้นะคะ ติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม หรือต้องการนัดชมแปลงจริง ติดต่อตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปนี้นะคะ เป็นเบอร์โทรของผู้ขายโดยตรงเลยค่ะ JK โน เพียงแนะนำให้ชมเท่านั้น ไม่ใช่ผู้ขายไม่ใช่นายหน้า สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ